Used to wish someone good luck, especially before performing a show. สวัสดีค่ะ วันละคำในวันนี้นะคะ เป็นสำนวนค่ะ และสำนวนในวันนี้ก็คือคำว่า break a leg ค่ะ ความหมายของ break a leg ในภาษาอังกฤษนะคะ เขาบอกว่า used to wish someone good luck, especially before performing a show ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ใช้ในการพูดอวยพรบางคน ว่าโชคดีนะ ก่อนที่เขาจะไปแสดงหรือว่าไปกระทำบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่ง break a leg คำนี้นะคะ ไม่ได้แปลตรงตัวว่าหักขาแน่นอนค่ะ แต่จะแปลว่าอะไรดีระหว่าง โชคดีนะ หรือ ขอบใจนะ ทุกคนคิดว่า break a leg แปลว่าอะไรดีคะ อวยพรก็ต้องแปลว่า โชคดีนะค่ะ มีความหมายเท่ากันกับ good luck นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ เดี๋ยวแคทจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วทุกๆคนลองค่อยๆ แปลกันดูค่ะ Her brother said break a leg to her before she went on a stage. พี่ชายของเธอนะคะบอกว่าโชคดีนะ ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นไปบนเวทีค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Break a leg in your presentation. I know you do a good job. ก็บอกว่าขอให้โชคดีกับการพรีเซนต์งานวันนี้นะ ฉันเชื่อว่าเธอจะทำมันได้ดีแน่นอนเลย ทุกคนคะ ลองเอา break a leg ไปใช้แทนคำว่า good luck เก๋ๆกรุบๆดูนะคะ